นี่
ขันยายมากเนี่ยมันแม่นเลยดิ
โอ้
เล่าเว้า
โอ
โอ้เรา
ยาย้เว้า
เราเว้าเองเลย
เล่าเว้าไม่เอง
พ้อกันอยู่บ้านพ่อนั่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ครับนะครับ เป็นงวดประจำวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดครับ เอฟ ซี ครับผมอ้าวบอลแมนที่ออกหกเจ็ดใช่บ่ละครับ เอฟ ซี อ่า เป็นความมักความชอบนะครับเนาะเป็น ว่าอ่า มักชอบนะครับ เอฟ ซี ครับผมก็ เป็นความมักความชอบส่วนตัวนะครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าแนวทางของพ่อนั้นหัน อ่าเพิ่นสิให้เท่าใด อ่าเพิ่นสิมีอีหยังฝากตอนส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่กลับไปฟังคุณพ่อเพิ่นสิบอกสู่ฟังก่อนครับ ครับเนาะอืมอ้าว พอดีคุณพ่อเพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมมาไว้ก็เลยออกมาตั้งกล้องอยู่ด้านนอกนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ ไปฟังพ่อนั้นเพิ่นสิบอกสู่ฟังครับผม
โอ้ไปรวด
เอาครับผมเอาสวัสดีครับพ่อนั้นครับ
เอา
ครับ
ผม
สวัสดีครับ
สวัสดี
อืม
ผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาสวัสดีพ่อนั่นครับผมเนาะ มาตาม
อืมนะ
แนวทางให้คือเก่า
ตามแนวทางโค้งสุดท้ายก็ว่าอะไรเนาะ
อืม
อืมวัน
บ่สุดบ่สุดท้ายหรอกหาลัง
เฮ้ย
เออ
เทือ
ห่างเถื่อมันมีอีก
หาลังเทือ
โอ้ข้าเพิ่นมาย้ำอีกเยอะสเป
วันที่หนึ่งก็รู้ดอก
โอ้ครับผมเพราะมันเหลืออีกหลายมือ
บ่มาผมโทรบอกก็ได้
อืม
เออก็จะจะจำเต้
<laughs> งวดนี้งวดนี้มันยาว
อืม
เอ
<laughs> เออเพราะว่า
อ
โทรบอกก็ได้มันมีเบอร์โทรอยู่
เพราะว่าเอ่อปีใหม่ยันมีเสียงบอกเสียงเพลง
ครับ
มันมันมันหลาย
เออ
ยันมวน
แม่น ตึง
มันคนกินคนเมาคนเล่นคนเที่ยวแต่
อ่านั่นแหละ
ครับผมแม่น
ดิ
แต่ไล่เนาะ
แม่นแม่นแม่นมันอันเกิดว่าเฮา
มันอันตรายรถก็หลาย
เออ
อืม ถ้าไม่สมควรเดินทางก็ไม่ต้องเดินทางเนาะ
เออ
หน่อยตั้งแต่ผมนี่
อืม
คันผมกินสี่หากึบแล้วย้ายยึดกุญแจรถด้วย
โอ้
<laughs>
เออ
บ่ต้องขี่บ่ต้องขับย่างเอาอยากไปใส่รถดิ
เออ เออ
เออ
ครับ
แต่ย่างยังลมหัวเข้าแตก
เออ
ศอกแตกอยู่แล้วว่า
เออ
บ่ต้องบายรถเลยแหละ
เออ
โอ้ยบ่ไปกันนอนเลยแหละ
โอ้มี เออมีคณะกรรมการควบคุมไว้อยู่
เออ
โอ้ย ยายเราเข้มคือหยัง
เออเออครับผม
เอาเป็นจังไดฝันไปพ่อฝันอีกบ่หรือว่าจังได
อืม
อันมึงมึงแม่
เออ
สามตัวแดงจี้เครื่องนี่แม่เป็นจังได
นั่นละมันก็มาคล้ายๆกันนั่นน่ะ
โอ้
อ่า
บางหันก็ อย่างละสาม ห้าเจ็ด
เออ
อ่า
อืม
ที่บอกไปก่อนสามห้าเจ็ด
แมน
อ่าตัวแดงจี้ครึ่ง
ตัวอืม
ตัวแดงครึ่ง
ตัวสามค่ะ
เอ้าคือว่าปู่เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นไปแล้วบ่
บ้านไป
โอ้ก็คาบอก สุดท้ายอยู่เนี่ย
บ้านไป
โอ้อืมเพิ่นบ่ทันไปอยู่อืม
อืม
เพิ่นขึ้นมาหาบ่
บ่บ่ทันขึ้นมาหาแต่ว่าหัน
โอ้
ฝัน เกี่ยวกับเราอยู่
โอ้ภูมิหน้าผีหน้าปูดำ
อ่า
ภูมิหน้านะครับ
เกี่ยวกับเราอยู่
อืม
เราบ่ทันขึ้นมา
อืมแต่ว่าฝันเกี่ยวกับเราอยู่
ฝันเกี่ยวอยู่
อืมเพิ่นว่าจังไหนฝันว่าจังไหน
เออ
อ่า มันแดงวะที
ไปบ้านแดง
โอ
ตลาดบ้านแดง
้ ว่าเป็นหยังว่ามันไข่มดแดง <laughs> เออโอ้
ไปตลาดบ้านแดง
ไปนี่เขาจะไปเห็นเนาะ
ไปนี่เบิด
อืม
เพราะว่ามันไกลกว่า
อ่า
เออ
คันไปอำเภอเพียมันก็ไกล
เออ
เออ มันระยะทางมันก็ไกลกว่ากัน
มันก็
แต่ว่านี่มันลัดไปนี่เขาไปทะลุบันแดงเลย
เอาออกข้างปั๊บไปเที่ยวเขาบ้าน โน่นน้ำแทงก็ยิ่งเงาเลย
อืม
เลี้ยวซ้ายปั๊บก็เข้าบันแดงปั๊บรถ
ครับผม เอาบัดนี้ปูเพิ่นว่าจังไหน
เบ้าเพื่อนเลข งวดนี้นะ
เออ
อ่า
มันบ่หนีสามหนีสี่รถไอ้ เลขพี่เลขน้อง
โอ้เป็นจังไดคือว่าจังซั่นบัดนี้
มันสิเป็นเลขพี่เลขน้อง
อืม
อ่า
สามกับสี่สี่กับห้า
เออ
เออ
ไปจังสั่น แต่ว่าห้าหกหกห้านี่ก็มีอยู่
อืม
ผมท่านผมวานผมบอกไปแล้วนะห้าหกหกห้า
อืม
แม่นบ่
โอ้อันตัวแดงเจ๊ครึ่งก็คือสามหาเจ็ด
เออ เออตัว เออ
สามห้าเจ็ดน่ะ
อืม เอา ประกาศไปเฮียเส้นผัดนี่เนาะ
เมียน้ำทาง
อ่าสามหาเจ็ดตัวแดงเจ๊ครึ่งกับหกแปดนะพอเนาะ
เออ เออ
แม่น
หก แปดหกแปดเก้า
อ่า
แปดหกซื่อๆกับหนึ่งสอง
อืม
อืมนะคนกะ อืม
เอามาพี่ผมถือให้
อันเจ้าเฝ้าเอาเว่า
แปดหกหก
เพราะผมสิ
ความฝันเว่าความฝันให้ฟังก่อน
แปด
มันบ่ได้ฝัน มันบ่ได้ฝันนั่นเกี่ยวกับเลขแต่ว่าฝันเกี่ยวกับว่า
อ่า
เรามาเล่นน้ำมาเว้ากันธรรมดาคือยังเฮามา มา มาแวะกันเว้ากันซื่อๆ
อืม อ่ามาทักทายกัน
ทักทายซื่อแต่เราก็พันในวางไหน
อ่า โอ
เราเรายังพันในว่าสิบอก
้ อ่า
อันตัวนั้นตัวนี้อีกนะจังว่าผมก็เลยว่า
อืม
บะ มันต้องมีอีกวันที่หนึ่งเด้อคันเราสิมาบอกว่าสน
อ่า
โอ
อก
ต้องมีโค้งสุดท้ายอีก
้ อืม
ครับ
มอมออีกว่าเถอะ
อืม
ประมาณวันที่หนึ่ง
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ทันได้ฟันธงคัก
บ่
แห่งว่าตัวที่แดงเครื่องนี่ฟันธงไปแล้วบ่
ไม่ผมไปหาอยู่บ้านแดงบ่มีหยังวะมีแต่ไก่เคียงผ้มบ่เอา
โอ เอ้าใกล้เคียงบ่เอาเลย
บ่เอาผมอยากได้ตรงๆเลย
โอ
อื้ม
รางวัลใกล้
ไปตลาดบ้านแดงหาเบิ่งเบิดแล้วย้ายก็ไปทางหนึ่ง
รางวัลใกล้เคียงนี่บ่เอาเลย
บ่
อืมเอา
มันได้หน่อย
โอ้ไม่ได้หน่อย
มันได้หน่อย
ต้องเอาเป๊ะเป๊ะรางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะ
ไม่เอาสามสิบเอาเอาไอ เอาสามเอาหกไปล้วนแล้ว
เต้โอ
เออ
ไผสิไป้เอาสอง
โอ้เอาหกล้านไปเลย
ห่วย
อืม
รางวัลที่หนึ่งมันก็เท่าไรเรา
หกล้านแล้ว อืมใบหนึ่งสั้นสองใบกับสิบสองแล้วเนาะอันนี้สิบสองล้านนี่ตั้งไว้นะว่านี่เกณฑ์ในเกณฑ์สิบสองล้านนี่
นั่นเนี่ย <laughs> ตั้งไว้แล้วเนาะ
<laughs> เออ ตั้งไว้แล้วในเกณฑ์สิบสองล้านว่าสันครับอีซี่กับผมไปหาเนี่ยต้องได้ครูว่าสัน
เรามาแวะทักทายซื่อๆ
โอ้
คือยัง ไปธุระแล้ว มาแวะถามกัน
อ่ะ
โอ้มาเอิ้นถามมาซื้อ
เอิ้นถามซื้อพันในว่าจังได
อืม
ทั้งมามาอยู่
คือ อืม
เอาว่ามันไปเที่ยวเราปูว่าซั่นโอ้บ่ทันไปว่าซั่น
เนาะ
อ๋อ
ย่าว่าบ่ทันให้ไปว่าซั่น
อ๋อ
โอ้ยากมาเลยไป
ย่าพันให้ไป
มาเดี๋ยวมาถาม
กูก็เลยกูก็เลยมาแวะเล่นนำมึงซื่อดอกแต่ว่าก็บ่มีหยังดอกว่าซั่นเราว่า
เออ
เออโอ้บอกกันเป็นจริงจัง
บ่ทันมีหยังดอกว่าซั่น
เออ
อ่ะ
เท่านั้นเราก็เว้าเท่านั้นแล้วก็ไปของเรา
อ๋อ มาถามข่าวถามข่าวซื้อ กินข้าวแลงกับหยังวะติ
บ่ถามฮอดปานนั้นนี่
ติ
มาแวะถาม
ว่าคนเฮาแม่เอิ้นกันยามมื้อแลงกันผ่านไปนี่ ยังกินแลงเนาะบ่
คันคนเฮาก็ถามบัดจังหนึงแต่ว่าถ้าคัน
เออ
คือจังว่าหันละติบ้านแดงติ
คุณ อืม ก็ยังว่าหั่นน่ะวัดแดงหั่น
<laughs> เออ
อืม
จักมันยังว่าบ้านแดง
เออ
เออ
เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่นั่นวะ
เออ
พี่น้องร่วมบ้าน
อืม
เพิ่นก็นอนอยู่นี้นอนอยู่หน้าใกล้ๆกัน
อ๋อ
โอ้
มีหยังก็เอิกอากเอิ้นใส่กันอยู่นี่แหละวะติ
ครับ
อืม
ก็แสดงว่าแกยังจำคือเก่า
คือเก่าตัวเก่าอยู่
ตอนนี้
คือเก่าอยู่
โอ้ตัวตัวเก่าไม่เปลี่ยนแปลง
แต่ว่าเลขมันสิแม่น
ฮะ
เลขพี่เลขน้อง
อ่ะ
หมดนี้นะ
เอาพี่น้องมาเพิ่ม
สามกับสี่สี่กับห้าไว้จังซั่นล่ะ
โอ้
โอ
สิ้มาจังซั่น
เอา
เอาขั้นพี่น้องนี่สามสี่
นั่นน่ะ
เออ
ขั้นเลขผัวเมียนี่สี่ห้า
สามสี่กับสามเจ็ด
โอ
ฮะ
้ นี่สามสี่สามเจ็ดจังไง
สามเจ็ดไม่เคยอยู่ในหันเลย
สามสี่สามเจ็ดนี่
เออมันก็อยู่ในนี่เด้เออมันก็อยู่ในนี่แล้วสามเจ็ดนี่
อ่ะ
บ่เพื่อนบ่เพื่อนเลข ที่ที่ผมมักดิ
สามสี่พร้อม
เออ
สามสี่
เอา สามสี่
อืม
เอาลงไปเลขพี่น้อง
เออ เออเลขพี่น้อง
สามสี่สามเจ็ดนี่แล้วพี่น้องสามเจ็ดสามเจ็ดห้าสามห้าเจ็ด
เออเลข เลขพี่น้องกำลังเป็นบ่าวเด้อครับเด้อเป็นดาวเป็นสาว
อืม
สามสี่ที่
ครับ
เลขเลขมักเนาะ
เลขผมมักผมหาหาบ่ได้ผมก็สิไปเอาหมดน้ำ
อืม โอ
โอ้
้ครับ
<laughs>
ตัวดีตี
ผมอืม อืม
ตัวนี้นะ
อืม
เพราะว่า
อืม
เว้าสู่ยายฟังยายก็มักน้ำนะ
โอ้
อ่ะ
ตัวนี้
ขันยายมักนี่มันแม่นโลดดิ
โอ้
ผมมักสามสี่สี่สามในงวดนี้ว่าซั่น
โอ้
เออ เลขหลุดปากแม่ตี
เราเว้า
โอ
โอ้เรา
ยาย้เว้า
เราบอกเองเลย
เราเว้าออกมาเอง
เออ
อืม
คันว่าตัวนี้ข่อยมักว่าซั่น
เออ
อืม
เราสิส่วนรถไป
เออ
รถดิ
จวดเลยตี
โอ้
รถไปหาจวดรถดิ
<laughs>
เราไปทำบุญอยู่เดี๋ยวพันมา
โอ
โอ้
้อืม
เรามาก็ได้พากันเราไป
เออ
อ่า
บ้านแดง
มันแดงคือเขา <laughs> คันล้านมาเนี่ยบ่
<laughs>
เออ
มีบันแดงก็สิไปบ้านดุง
เออโอ้ยาวเลย
เออ
เงา
โอ้แดงกับดุงมันนี่ใกล้ๆกัน
เพราะ เพราะว่าโอ้ยมันบ่ใกล้แล้วสามสิบกิโล
โอ้มัน เอาโอ้มันซื้อใกล้กัน
<laughs>
โอ้
เออ
คันหลานมาหามื้อนี้ก็สิไปบ้านดุง
น่ะ
อืม
คือจะไปหาล่าลอตเตอรี่อย่างเดียว
เออ
ไปหาซื้ออันนี้อย่างเดียวเลย
อ่า โอ
มือนี่นะ
้
ยายมักน้ำเท่านั้นสามสี่สี่สาม
เออ เออไม่มีเปลี่ยนแปลง ยังย้ำตัวเดิมนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อันนี้คือเหมือดเนาะ เอฟ ซี เห็นบ่เนาะ มันเหมือดแต่ของแกงเพิ่นอยู่กับพวกหูจักเนาะ พ่ออนันต์ยังย้ำตัวเดิมนะครับ เอฟ ซี ครับผม ภาพชัดเจนบ่ละครับ เอฟ ซี ครับผม
ฝากตอนอีกทีสุขุสุขครับผม
อย่างว่าคันมีเวลานี่วันที่สามสิบเอ็ดนี่ไหมาแม่นบ่หรือวันที่หนึ่งเนี่ย
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
โอ้วันที่หนึ่งเลยเนาะ
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งไหมาคันมีเวลาพอนั่นเพิ่นสิได้บอกคันฝันคักๆกับ โทรบอกสิมาด่วนได้ก็ได้
ว่าผมจะโทรบอกก็ได้บ่อยากมา
เออเอามันคามันมี
<laughs>
พิเศษมีวิวยังเนาะเออขั้นฝันดีๆคักๆนี่ เดี๋ยวมื้อนั้นสิมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม
แต่ว่าอันนี้คือเก่านี่ซ้ำนี่
โชคมานำด้วยครับผม